สวัสดีครับ เลขเด็ดหวยดังเข้าทุกวันกลับมาพบเพื่อนกันแล้วครับผมวันนี้ครับวันศุกร์ที่ 20 พฤษภาคมครับสำหรับวันศุกร์นี้นะครับนอกจากหวยฮานอยที่มีเป็นประจำทุกวันยังมีหวยลาวพัฒนาในรอบ 2 ทุ่มมาให้เพื่อนๆได้รอติดตามกันด้วยนะครับและในวันนี้นะครับนอกจากหวยฮานอยแล้วก็หวยลาวพัฒนายังมีเลขเด็ดรัฐบาลไทยมาฝากเพื่อนๆกันด้วยแต่จะเป็นเลขเด็ดตัวไหนนั้นเดี๋ยวเราไปดูพร้อมๆกันเลยครับเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเริ่มต้นกันที่เลขเด็ดเลขแรกกันก่อนเลยเปิดตัวใบแรกเลขเด็ดงวดนี้หวยเณรน้อยครับจัดไปอย่าให้เสีย 374 748 74 48 80 ครับผมเลขเด็ดหวยเณรน้อยใครสนใจจดไว้ให้ดีเลย ไปกันต่อที่เลขเด็ดเลขนี้ครับเลขเด็ดม้าสีหมอกครับวิ่งบน2กับ7วิ่งล่าง1กับ5ไปที่วิ่งบนกันก่อน2 1 2 4 7 1 7 4วิ่งล่างนะครับ1 4 1 8 5 4แล้วก็58นะครับใครมีตัวเลขที่ชอบอยู่ในเลขเด็ดม้าสีหมอกก็อย่าลืมไปจัดกันได้นะครับ ไปกันต่อที่เลขเด็ดฮานอยครับฮานอยพิเศษเน้น4รอง1 4 6 4 7 4 8 4 9 6 1 7 1 8 1แล้วก็91ไปกันต่อที่ฮานอยปกติเน้น0รอง3 0 1 0 4 0 7 0 8 1 3 4 3 7 3 8 3ไปกันต่อครับที่ฮานอย VIP เน้น5รอง6 50 53 51 59 06 36 16 96ปิดท้ายกันที่หวยลาวพัฒนาครับเน้น5กับ2 2 3 2 5 2 6 2 7 2 8 2 9 5 2 5 3 5 6 5 7 5 8แล้วก็59นะครับนี่คือเลขเด่นหวยดังเข้าทุกวันที่นำมาฝากกันในวันนี้ครับใครสนใจเลขเด็ดตัวไหนแล้วก็อย่าลืมไปจับจองไปหาซื้อกันเอาไว้นะครับ5 โมงเย็นเป็นต้นไปเดี๋ยวรอลุ้นหวยกันได้เลยวันนี้ฮานอยแล้วก็หวยลาวพัฒนาครับสำหรับวันนี้เลขเด่นหวยดังเข้าทุกวันต้องขอตัวลาไปก่อนพบเจอกันได้ใหม่วันพรุ่งนี้สวัสดีครับ